เกิดเหตุ หญิงสาวพนักงานเป็นลมบ้าหมูครับแล้วตกจากรถวินมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ยังควบคุมสติตัวเองไม่ได้ผมเดินลงไปช่วยก็ยังโดน เอาหมวกกันน็อกตีเลย หมวกกันน็อกที่ผู้หญิงคนนี้ถืออยู่เป็นหมวกกันน็อกของวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้วินมอเตอร์ไซค์ได้วิ่งเข้าไปหลบอยู่ตรงข้างทาง ครับตอนนี้กำลังวินมอเตอร์ไซค์กำลังโทรศัพท์หาน่าจะโทรหาญาตินะครับ แต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ขับรถวินมอเตอร์ไซค์แล้วครับ เธอกำลังจะขับรถวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว วินมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วครับ ถามว่าทำไมผมไม่ลงไปห้าม เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนหมวกกันน็อกมาครับปวดหลัง เขากวักมือผมแล้ว นึกกวักเขากวักมือวินพวกกันมั้ง พี่โทรหาญาติทำไหมครับเขามีญาติไหมอ่ะ
ครับครับ ครับครับ โทรหาพี่สาวก็ ตายรถชนตายแบบนี้ นะ
เอ้าพี่
เป็นไรเป็นไรกัน
<laughs> ไม่พอดีพี่เขาเป็นลมบ้าหมูเหรอ
เอาเลย
อ้าวผมเพิ่งขับมาจากนู่นเหมือนกันผมก็เลยเพิ่งมาเจอ
ไปหาหมอดีกว่าไหมพี่
เขายังไม่มีสติเลยครับ
ไม่สติยังไม่ได้
ไปหาหมอดีกว่าปะ เดี๋ยวเรียกรถกู้ภัยก็ได้นะ
เอากู้ภัยมาดีกว่ามั้ง
เออนะโทรเรียกรถกู้ภัยเลยครับเนี่ยรถกู้ภัยมาแล้วนี่
เอาเลย ป๋ากุญแจไปยัง
เอาไว้ละ
แล้วเมื่อกี้เขาเป็นยังไงเขานอนชักเหรอ
ครับเขานอนชักพี่
อ๋อ เดี๋ยวตั้งสติก่อนเดี๋ยวไปส่งเองแหละ ป๋าเข้ามาจากไหน
ก็มาจากมีวินอ๋อขึ้นมาวิน หน้าผมเนี่ยขึ้นทุกวันอ่ะแต่วันนี้วัน
ฮะ พอดีเป็นลมบ้าหมูอะพี่ แล้วทีนี้เขาหล่นรถมอเตอร์ไซค์
แล้วทำไมเขาจะขับรถเองอ่ะ
ผมไม่รู้เลย
อายุใครคุณหน้า
ผมก็พูดเหมือนกันเคยไปซื้อของหน้าประชุมป่ะ ร้านตกปลาแล้ว
ก็ไปเจอกันอยู่ตรงศาลาไงใช่ป่ะไม่รู้ บ้านท่าเกวียนอะไรน่ะ ไปเจอกัน
ผมก็ตกปลาบ่อย
ไปเจอทีมงานใหม่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่โอ้เขาทีมงานเขาเพิ่งเผาประชุมประช่อนก็ได้10 กว่าตัว
<laughs> เหรอ
ที่จะปอมา
โอ้เจ๋วเลยผมก็ทำงานร้านฟิชชิ่งพัทเลยอะ
ไปเอาเบอร์โทรอยู่แต่ไม่รู้พี่หายหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเอานามบัตรไว้ดีกว่า เดี๋ยวเอานามบัตรพี่ไว้ดีกว่าว่าวันแม่เนี่ยหยุดไหมเขาชวนไปตีอย่าปลอมอยู่นะไปแบบกันเยอะเลยแหละ
ได้พี่
วันแม่
ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผม
ของเขาจะเป็นทีมงานของเขาแบบ เสื้อทีมเขาแต่เราก็เนี่ยเสื้อผมก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ยผมมีเสื้อโปรปาจีนอยู่
อ๋อ อุ้ยพี่สั่งมาเผื่อบ้างตัวเท่าไหร่อ่ะ
เออผมเป็นโปรปาจีนนะ
เหรอ
ผมเป็นสมาชิกกลุ่มโปรปาจีน
ตัวเท่าไหร่ตัวอะไร
800
ไม่มันผ้าอย่างนี้
แขนยาว
ลายไหน
ลายปลากระพงกันยูวี
สีอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหม
โทนออกสีฟ้า
อ๋อ
แล้วเราได้รถไปเนี่ย
แต่ว่าแขนบอกมันบาน
แขนถึงข้อมือเลยครับ
เท่าไหร่นะ
800ต้องสั่งกับพี่หนุ่ยประจีนอ่ะ
เฮ้ยแก๊งเดียวกันหรือเปล่านี่ผมว่า
น้าหนุ่ยอ่ะ
แกเพิ่งออกนี่ไม่รู้ใครเหมือนกันออกรถนิสสันป้ายแดงใหม่นี่ ไม่รู้ว่าแก๊งเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมนี่งงเลย
คืออะไร
รู้ตัวยังฟื้นแล้ว
เขาไม่ค่อยสบายครับ
ไปฟื้นแล้วรู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้วป่ะ
รู้ตัวแล้วนะ โอ้เป็นอย่างเงี้ยอันตราย
โทรหาพี่สาวเขาเหรอ
อันตรายนะเนี่ยเพราะที่แรกตั้งสติอะไรไม่ได้เลยเอากระเป๋าอะไรฟาดผมกับลุง
ไป รถใช่ไหมล่ะไปให้เขาไปส่งวังน้ำตาลเนี่ยซอยหาอยู่ปากซอยหาเลย
อ่า
ไปรถดีกว่ามั้ง
นั่งรถยนต์ไปดีกว่าครับนั่งรถยนต์ไปดีกว่า
ไปวังน้ำตาล ลงน้ำตาล
ลงวางสำราญไงลงวางสำราญ ลงวางสำราญเดี๋ยวบอกทางก็ได้
อันตราย อยู่ปากซอยหาเลยบ้านเขาน่ะ
ปากซอย5นี่
โอเคครับตอนนี้ทางกู้ภัยได้นำตัวไปส่งบ้านที่วังสำราญนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเกิด รถตกแล้วอันตรายไป